สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabbit Tella กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องอลเวงบรรเลงรักใน EP ที่ 23-24 เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ นางเอกไม่ใจอ่อนกับพระเอก เธอปฏิเสธความรักจากเขา นางเอกผลักพระเอกที่กอดนางอยู่ออก ยอมรับว่าใช่ นางเคยมีใจให้เขา แต่ตอนนี้นางไม่อยากถูกตัดหัวไปพร้อมกับเขา เขาไม่รักตัวกลัวตาย แต่นางรัก นางรักชีวิตตัวเอง นางไม่สนใจเรื่องความยุติธรรมอะไรทั้งนั้น มันไม่เกี่ยวกับนาง พระเอกยอมแพ้ เขาไม่อยากฝืนใจนางเอกอีกแล้ว นางเอกมองตามหลังพระเอก ทำได้เพียงขอโทษเขาในใจ พระเอกยืนตากฝนอยู่กลางถนน ชาล้างความเจ็บปวดในใจ จนสุดท้ายไข้ขึ้น คนสนิทเป็นคนดูแลพระเอก พระเอกไม่ยอมกินยาไม่ยอมกินข้าว ทำตัวเหมือนคนใกล้ตาย ในฝันของเขามีแต่ภาพนางเอกปรากฏเต็มไปหมด นางเอกก็เช่นกัน นางเอาแต่คิดถึงพระเอก ซื่อเจียกับซินเอ๋ออยากเป็นกาวใจให้ทั้งสองคน ดังนั้นในเวลาต่อมา ซินเอ๋อมาหานางเอกบอกว่ามีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย จูงมือนางเอกไปหอเซียนสุรา ที่นั่นพระเอกกับนางเอกได้พบกันอีกครั้ง นางเอกรู้เรื่องที่พระเอกกลับหอขับขานแล้ว นางแสดงความยินดีกับเขา ซินเอ๋อกับซือเจียพยายามพูดให้นางเอกกลับหอขับขานเช่นกัน ซือเจียสะกิดให้พระเอกช่วยพูด พระเอกกลับนิ่งเงียบ นางเอกรู้สึกว่านี่มันน่าอึดอัดเกินไป นางเลยลุกออกจากโต๊ะขอตัวลาทุกคน พระเอกทบทวนตัวเอง วันนี้ที่มาคุยก็มีเพียงคุยเรื่องงาน ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว อีกอย่างฝีมือการเล่นผีผาของนางเอก ก็จำเป็นต่อหอขับขานของเขาเป็นอย่างมาก หากเขาชวนนางกลับมา ไม่แน่อาจจะได้ พระเอกตามนางเอกไป ทันรับร่างนางเอกที่จู่ๆก็เป็นลมกระทันหัน ทุกคนได้เห็นร่างของนางเอกที่โปร่งแสง ต่างพากันตกใจว่านางเป็นอะไรกันแน่ เมื่อฟื้นอยู่ในห้องพัก นางเอกเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ทุกคนฟัง บอกว่าตนเป็นคนมาจากอีกโลกหนึ่ง เป็นนักดนตรีผีผา ไม่ใช่หลี่รูเหนียงตัวจริง ซื่อเจียถามนางเอก หากเป็นเรื่องจริง นางเอกมาเมืองแห่งนี้ทำไม แล้วทำไมถึงต้องเข้าหอขับขานด้วย นางเอกหยิบจดหมายของรูเหนียงมาให้ทุกคนดู ในนั้นบอกไว้ว่า หากอยากกลับโลกเดิม ต้องตามหาชายผู้หนึ่งที่เป็นรักแท้ของหลี่รูเหนียง มีรอยแผลเป็นที่หลังต้นคอ คนสนิทบอกว่า พระเอกมีรอยแผลเป็นที่หลังต้นคอ นางเอกตอบว่าเดิมทีนางก็คิดเช่นนั้น แต่แผลของพระเอกมีเรื่องราวอื่น คนรักของรูเหนียงไม่ใช่พระเอก พระเอกถามนางเอก หากนางไม่ไปจากที่นี่จะเป็นยังไง นางเอกพูดไม่ออกแต่พระเอกเดาเรื่องได้ว่านางคงจะหายไปที่นางไล่เขาเป็นเพราะคำพูดของเขาที่เคยบอกไว้ว่า หากนางเป็นอะไรไปเขาจะขอตายตามไปด้วยใช่หรือไม่นางไม่อยากให้เขาตายตามไปและเพราะรักเขาเลยแต่งงานกับผู้อื่นไม่ได้ถึงได้ยอมจากไปรอแค่วันตาย พระเอกกุมมือนางเอกถามว่าเคยคิดบ้างหรือไม่หากเราต้องแยกจากกันเช่นนี้ เขาเองก็เหมือนตายทั้งเป็นเขาไม่สนว่านางจะเป็นใครมาจากที่ไหนแต่เขารักนางที่อยู่เคียงข้างเขามาโดยตลอดรู้หรือไม่ นางเอกหันไปยิ้มให้พระเอกขอร้องเขาเรื่องหนึ่ง อย่าไล่นางไปหาคนรักของรูเหนียง ใกล้เทศกาลนางอยากใช้เวลาที่เหลือกับเขา ทั้งสองคนส่งยิ้มให้กัน นางเอกกลับเข้าหอขับขานอีกครั้งทุกคนเตรียมงานเลี้ยงต้อนรับนาง ซินเอ๋อรู้สึกเสียใจเมื่อคิดว่าวันหนึ่งนางเอกต้องตายที่นี่ ซื่อเจียปลอบใจอยู่ข้างกายซินเอ๋อบอกพวกเราทำได้ดีที่สุดแล้วต่อจากนี้แค่เพียงมองดูพวกเขาใช้เวลาที่เหลืออยู่ด้วยกันให้คุ้มค่ามากที่สุดก็พอ งานเทศกาลโคมไฟใกล้เข้ามาเรื่อยๆทุกคนพร้อมใจกันฝึกซ้อมอย่างขมักเขม้น เรื่องที่ฐานซีกับคนอื่นๆเป็นนักดนตรีสามัญชนถูกทุกคนในหอจับได้แต่ก็เคลียร์กันได้ลงตัวเพราะไม่มีใครอยากทอดทิ้งใครเป็นเพื่อนกันมาโดยตลอด คืนนี้พระเอกมีเรื่องคุยกับนางเอก เขาบอกนางเรื่องที่เขาตามหาคนรักของหลี่รูเหนียงพบแล้ว และคนคนนั้นได้ตายไปแล้ว นางเอกไม่อยากให้เรื่องค้างคาวันต่อมาพระเอกกับนางเอกจึงเดินทางไปที่เรือนของชายผู้นั้น พบน้องสาวของเขาเพียงผู้เดียวและน้องสาวของเขาก็รู้จักนางเอกด้วย น้องสาวของเขาบอกนางเอกว่าพี่ตายไปนานแล้วก่อนที่เขาจะตายเขาหวังจะได้พบนางเอก นางเอกกับเขารักกันมาหลายปีแต่ถูกคั่นกลางด้วยชนชั้นสุดท้ายนางเอกก็ต้องแต่งงานกับผู้อื่นแต่เขาก็ยังคงรอนางเอก เรื่องนี้สะเทือนหัวใจนางเอกไม่น้อย นางเอกนำกลับมาพูดกับพระเอก ว่าความรักของพวกเขาทั้งสวยงามและน่าเศร้า พระเอกบอกนางเอกว่าเขาอยากรู้ว่าหลังจากงานเทศกาลเขาจะเหมือนกับชายคนนี้ไหม นางเอกบอกว่าชายผู้นั้นได้ตายไปแล้ว และพรหมลิขิตของนางก็ได้ถูกลิขิตไว้แล้วว่าต้องตายเช่นกัน พวกเราช่วยกันถนอมเวลาที่อยู่ตรงหน้าร่วมกันดีกว่า พระเอกบอกว่าเขาอยากปกป้องนาง พวกเรามาช่วยกันหาวิธีไหม แม้แน่อาจจะยังมีหนทางแก้ไข นางเอกกอดพระเอกบอกเขาว่าอย่าทำเช่นนี้เขาทำแบบนี้นางจะทำใจจากเขาไปได้ยังไง แม้นางจะอยากใช้ชีวิตอยู่กับเขาที่นี่แต่นางไม่อาจทำได้จุดจบของนางไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้เวลาที่เหลือนางอยากช่วยเขาเปลี่ยนแปลงกฎของนักดนตรีสามัญชนสำหรับนางถือเป็นความสำเร็จ พระเอกพูดกับนางเอกเขามีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากทำกับนางนั่นก็คือแต่งงานกันพระเอกขอนางเอกแต่งงานในมือของเขานำหนังสือสมรสมามอบให้นางเอก นางเอกตกลงแต่งงานกับพระเอกทั้งสองคนสาบานรักและกอดกันด้วยความสุขมอบจุมพิตให้กัน และแล้ววันงานเทศกาลโคมไฟก็มาถึงกลับมีนักดนตรีคนหนึ่งหายไป พระเอกฝากซือเจียไปดูลาดเลาขณะที่พวกเขาเตรียมตัวไปร่วมงานรองเจ้ากรมพิธีการกลับนำทหารมาล้อมจับพระเอกด้วยข้อหาว่าพระเอกลักลอบพานักดนตรีสามัญชนมาร่วมเข้าแข่งขัน ทำให้ทุกคนได้รู้ว่านักดนตรีที่หายไปเป็นคนไปฟ้องรองเจ้ากรมพิธีการ การแข่งขันดำเนินผ่านไปกลุ่มแล้วกลุ่มเล่าซูจงเฉินไม่เห็นพระเอกจึงถามหา พระเอกเข้าตาจนเกือบถูกนำไปขังคุกแต่โชคดีที่เจ้ากรมพิธีการมาช่วยเขาได้ทันชี้ดาบไปที่คอรองเจ้ากรมพิธีการพร้อมบอกให้พระเอกกับพรรคพวกไปร่วมงานเดี๋ยวจะไม่ทันการพระเอกขอบคุณเจ้ากรมพิธีการจากนั้นได้รีบไป กลุ่มของพระเอกต้องขึ้นแสดงแล้วแต่กลับไม่มีใครมาสักคนฮ่องเต้ถามหาความรับผิดชอบกลับไม่มีใครตอบถูกทันใดนั้นจู่ๆซือเจียก็ขึ้นไปบนเวทีแสดงการตีกลองท่านหญิงออกไปร่ายรำซูจงเฉินดีดฉินถ่วงเวลาให้กับพระเอก ไม่นานพระเอกก็มาทันกลุ่มของเขาไม่รีรอขึ้นเวทีบรรเลงเพลงทันทีซึ่งประทับใจทุกคนที่ได้ชมเป็นอย่างมาก ผ่านไปครึ่งเพลง นางเอกรู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังจะหายไป รีบหันไปหาพระเอก พระเอกเดินเข้าไปช่วยนางเอกบรรเลงผีผาร่วมกันก่อนที่นางเอกจะสลายหายไปในอ้อมกอดของพระเอกท่ามกลางสายตาของทุกคนที่มองดูอยู่ตรงนั้นต่างพากันตกตะลึงกับสิ่งที่ได้เห็น นางเอกกลับมาโลกปัจจุบันที่แท้นางเอกกับหลี่รูเหนียงก็คือคนคนเดียวกันต่างกันแค่ยุคสมัยได้บรรเลงเพลงกับคนรักนั่นทำให้นางเอกไม่ตาย นางเอกใช้ชีวิตในแต่ละวันผ่านไปด้วยความคิดถึงพระเอก มีวันหนึ่งเธอต้องไปมหาลัยเพราะเพื่อนของเธอบอกว่ามีรุ่นน้องคนหนึ่งอยากได้นักดนตรีผีผาเช่นนางเอกไปช่วยเล่นละครให้ นางเอกจะปฏิเสธแต่เพื่อนก็ตัดสายเธอเลยจำใจไปพบรุ่นน้องคนนั้น เพื่อนส่งโปรไฟล์ของรุ่นน้องให้นางเอกดูนางเอกเห็นโปรไฟล์เป็นรูปนกยูงรำแพนดูท่าแล้วก็ไม่เท่าไหร่กลับมีเสียงตะโกนมาจากทางด้านหลังแค่ดูโปรไฟล์ก็รู้แล้วหรอว่าเขาเป็นคนยังไง นางเอกหันไปดูเพราะเสียงคุ้นเคยเป็นอย่างมากผู้ชายคนนั้นมีหน้าตาเหมือนกับพระเอกเกือบทำนางเอกร้องไห้ออกมา ทั้งสองไปคุยกันต่อที่ร้านกาแฟ นางเอกคีบน้ำตาลจะใส่กาแฟให้เขา เขากลับบอกว่าเขาไม่ชอบกินหวาน นางเอกนึกขึ้นมาได้ คนที่ชอบกินหวานก็คือพระเอก เขาเอาบทละครที่เขาเขียนให้นางเอกดู นางเอกลองอ่านบทอดแปลกใจไม่ได้ เพราะเนื้อเรื่องของมันเหมือนกับที่เธอเพิ่งไปเผชิญมา ทั้งตัวละครทั้งบทเหมือนกันเป๊ะ นางเอกอยากรู้ว่าบทสุดท้ายของละครเป็นยังไง เธอรีบเปิดอ่าน ในนั้นเขียนไว้ว่าฮ่องเต้พอใจผลงานของพระเอกเป็นอย่างมาก ได้คืนตำแหน่งเจ้ากรมพิธีการให้พระเอก และยังจะเลื่อนขั้นนักดนตรีของพระเอกเข้าสังกัดวงใน พระเอกแย้งฮ่องเต้ หากจะเข้าสังกัดใน คุณสมบัติก็เป็นสิ่งสำคัญ พระเอกบอกว่า แต่นักดนตรีหลายคนของเขา ขาดคุณสมบัติที่จะเข้าสังกัดใน เพราะหลายคนเป็นสามัญชน พระเอกขอโทษตายจากฮ่องเต้ แต่นอกจากฮ่องเต้จะไม่ประหารเขาแล้ว ยังได้สั่งให้คนร่างกฎหมายขึ้นมาใหม่ เพื่อให้โอกาสนักดนตรีสามัญชนที่มีความสามารถ ทุกคนต่างพากันก้มคำนับฮ่องเต้ด้วยความยินดีปรีดา ฮ่องเต้ยังได้มอบบทเพลงหวนกลับคืนให้กับพระเอก บทเพลงนี้สืบทอดมาตั้งแต่โบราณ คนตายกลับไปในที่อันควร ไปแล้วไม่มีวันย้อนกลับ พระเอกเปิดหนังสือบอกกับนางเอกว่า เขากำลังจะไปหานาง นางเอกนั่งอ่านบทไปพร้อมกับน้ำตาไหล บอกกับคนตรงหน้าว่าละครเรื่องนี้ เธอจะแสดง รุ่นน้องคนนั้นส่งยิ้มให้นางเอกด้วยความดีใจ พร้อมกับเรียกนางเอกว่า จิ้งจอกน้อย เป็นคำคำเดียวกันกับที่พระเอกเคยใช้เรียกนางเอก นางเอกมองหน้าเขาด้วยความดีใจ ในที่สุดเขาก็มาหาเธอแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยซีรีส์เรื่องอลเวงบรรเลงรัก หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า